บนโซเชียลแชร์ ห้า สาเหตุที่ทำให้รถผุกร่อน อย่างเช่น การใช้รถในพื้นที่น้ำเค็ม หรือแม้แต่การล้างรถแล้วไม่จอดให้แห้งสนิท หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เรามาคาดเข็มขัดข้อมูล ส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ห้า สาเหตุที่ทำให้รถผุกร่อนแบบที่เขาแชร์กันนี้ จริงไหมครับ
จริงครับเรื่องของไม่ว่าชายทะเลหรือบนบกก็ตามเนี่ยบนท้องถนนทั่วไปเนี่ยถ้าเราวิ่งบนพื้นที่โคลนบ่อยๆหรือน้ำกร่อยบ่อยๆมันก็เป็นสาเหตุหลักทั้งนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ
สาเหตุแรกเขาบอกว่าใช้รถในเขตพื้นที่น้ำเค็มทำให้รถผุกร่อนได้จริงไหมครับ
อันนี้จริงครับเพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยหรือน้ำกร่อยเนี่ยเมื่อเวลาที่มันเจอแสงแดดไอเค็มหรือหมอกเกลือเนี่ยโมเลกุลของเม็ดสีมันจะขยายตัวพร้อมที่จะเติมเอาสิ่งสกปรกเข้าไปด้วยดังนั้นน้ำทะเลมันมีความเป็นเค็มอยู่แล้วมันจะซึมเข้าเนื้อสีเข้าไปทำลายเนื้อสีได้ง่ายกว่าน้ำธรรมดานะครับ
แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าน้ำเค็มนั่นคือน้ำกร่อย เพราะอะไรครับ
สำหรับน้ำกร่อยนะครับก็คือเป็นทั้งน้ำเค็มและน้ำจืดปนกันเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวคือมันมีโคลนมีสิ่งสกปรกที่มันไม่ได้วิ่งบนถนนเหมือนน้ำทะเลน้ำมีโอกาสซึมเข้าไปตามซอกเล็กๆได้แล้วตัวขี้โคลนหรือสิ่งสกปรกเนี่ยมันจะซึมแทรกเข้าไปอยู่ในตัวช่องว่างของตัวรถเราไม่ว่าเป็นใต้บังโคลนหรือตามซุ้มประตูตามบันไดตรงนี้จะเป็นจุดที่เร้นลับเราไม่สามารถจะล้างออกได้เพราะมันมีช่องว่างเข้าไปสะสมอยู่ข้างในมันก็จะเป็นขี้โคลนเป็นการสะสมทำให้เกิดสนิมได้ง่ายกว่าครับ
แต่บางประเทศที่ภูมิประเทศเป็นเกาะใกล้น้ำเค็มตลอดเวลาทำไมรถเขาถึงไม่ผุล่ะครับ
เนื่องจากคุณภาพของวัสดุที่ทำตัวรถเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น body เหล็กหรือโครงเหล็กหรือเป็นแชสซีที่เราเรียกกันเนี่ยเป็นเหล็กที่พิเศษนะครับเหล็กที่ใช้ทำรถยนต์เนี่ยทำตัวรถเนี่ยเป็นเหล็กพิเศษที่มีส่วนผสมของตัวป้องกันการกัดกร่อนตั้งหลายชนิดนะครับไม่ใช่เหล็กแบบซื้อขายตามร้านทั่วไปดังนั้นตัวนี้คือระดับแรกแล้วว่าเขายังสามารถป้องกันการกัดกร่อนได้
แล้วอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ
สีที่ทำปัจจุบันนี้มีการเคลือบสีชุบสีด้วยกาวาไนท์ชุบสีด้วยไฟฟ้าเพราะฉะนั้นการเคลือบสีเนี่ยบางประเทศคุณภาพดีลดราคาจึงแพงเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเคลือบสีทำสีพ่นสีการใช้แลกเกอร์ค่อนข้างพิเศษมากกว่าสิ่งที่เราเห็นบางประเทศ
สาเหตุที่สองที่ทำให้รถผุบรรทุกสิ่งของที่มีความชื้นอย่างเช่นน้ำแข็งหรืออาหารทะเลจริงไหมครับ
จริงครับเพราะว่ากระบะเหล็กเนี่ยโอกาสที่จะโดนโดนพวกสิ่งที่เป็นเคมีต่างๆนะครับที่ใส่มาในตัวรถไม่ว่าจะเป็นน้ำเกลือต่างๆหรือเมือกปลาต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ให้ให้สีนี่เสื่อมสภาพได้ง่ายกว่ามีโอกาสผุได้ง่ายกว่าเมื่อใช้งานนานๆดังนั้นพวกนี้จะมีวิธีการป้องกันคือเปลี่ยนเป็นกระบะสแตนเลสหรือเป็นตู้สแตนเลสจะทนทานกว่าครับ
ถ้ากระบะผุแล้วจะทำให้ช่วงล่างของรถผุตามไปด้วยไหมครับ
สำหรับตัวกระบะที่ผุนะครับมีผลไหมมันก็มีเรื่องของโบนัสตรงนั้นคือส่งสัญญาณแล้วว่าต่อไปจะลามถึงแชสซีแต่โอกาสที่แชสซีหรือโครงรถเนี่ยจะมีการกัดกร่อนเนี่ยก็ใช้เวลานานเนื่องจากอะไรวัสดุเขามีคุณภาพสูงพอนะครับในการป้องกันการกร่อนได้ระดับหนึ่งนะครับได้ระดับหนึ่งเท่านั้น
อาจารย์แนะนำจุดสังเกตและสัญญาณเตือนเมื่อช่วงล่างเริ่มเกิดการผุกร่อน
ก็สังเกตได้ว่าโบนัสเนี่ยเริ่มมีสนิมหรือยังมีการมีรอยสนิมจับสีเริ่มหลุดนั่นคือส่งสัญญาณแล้วว่าเราต้องการรีบเปลี่ยนโบนัสซะนะดูสังเกตว่าบริเวณที่มันช่องว่างต่างๆที่มันมีสิ่งสกปรกอยู่เนี่ยเริ่มเป็นสนิมหรือยังถ้าเป็นสนิมเราสามารถป้องกันด้วยการพ่นเคลือบอะไรก็ได้ครับ
สาเหตุที่สามที่ทำให้รถผุล้างรถแล้วจอดทิ้งไว้ไม่เช็ดให้แห้งสนิทจริงไหมครับ
จริงครับล้างรถแล้วต้องทำความสะอาดนะครับการล้างรถทุกครั้งก็คืออย่างน้อยให้ทำความสะอาดภายนอกให้แห้งสนิทส่วนในซอกต่างก็อาจจะใช้สิ่งที่ซับน้ำได้ดีใช้ลมเป่าช่วยได้บ้างนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่จริงครับล้างรถแล้วต้องเช็ดให้สะอาดครับ
สาเหตุที่สี่ไม่พ่นกันสนิมช่วงล่างทำให้รถผุได้จริงไหมครับ
อันนี้จริงครับเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องของการพ่นกันสนิมก็ช่วยได้เยอะครับเพราะว่ารถเมื่อใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็สังเกตว่าโบนัสเริ่มดูโดยเฉพาะยิ่งช่วงล่างยกลิฟต์เมื่อไปถ่ายน้ำมันเครื่องก็เข้าไปดูที่ว่ามีสนิมเริ่มเกาะตามโบนัสไหมถ้ามีแล้วครับควรจะนำรถไปพ่นเคลือบกันสนิมจะป้องกันได้ดีระดับหนึ่ง
และสาเหตุสุดท้ายทำให้รถผุจอดรถตากแดดตากฝนจริงไหมครับ
อันนี้คือเรื่องจริงอย่างยิ่งเลยครับเป็นเรื่องจริงที่ต้องต้องเตือนเลยท่านผู้ใช้รถครับจอดรถตากแดดนานๆยิ่งมีฝนตกด้วยมีความชื้นในฤดูหนาวนะครับมีความชื้นเยอะแสงแดดส่องทั้งวันร้อนพอตอนเช้ามาไอน้ำเยอะไอน้ำปริมาณไอน้ำจะมากน้ำจะซึมเข้าไปตามช่องว่างนั้นมันการสะสมสนิมทำให้รถเสื่อมสภาพสีเสื่อมสภาพเร็วมาก
ดังนั้นสรุปแล้ว ห้า สาเหตุที่ทำให้รถผุกร่อนแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ประเด็นของที่แชร์กันมานะครับจริงครับสามารถแชร์ต่อได้ครับ
สิ่งของทุกอย่างมีวันเสื่อมสภาพใช้งานอย่างทนุถนอมและดูแลเมื่อถึงระยะที่กำหนดนะครับคุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์